อร่อยจังเลยให้ใครกินบ้างคะ
อันนั้นกิน
ให้ใครนะ
ไอ
ให้บีกินบ้างโอ้โหน้องใจดีจังเลย ให้พี่แว่นกินไหมคะ ให้ใครกินอีกให้มี ให้ใครอีกให้พี่ตาลให้ไหมคะ
ไอออย
ให้ออยโอ้โห แล้วให้ใครอีกให้พี่อะไร
ดาบิกา
พี่ตาแล้วใครอีก
พิซซ่า
แล้วให้ใครอีก มี ให้มีเปล่าคะ โอ้บอกดิให้ใครคะ ให้แม่ครีมเปล่า น้องนี่เก่งเก่งจังเลย ให้พี่หนิงเปล่า ไหนนมเค้กน้อง Happy Birthday อยู่ไหนคะ นี่หนึ่งซื้อมาให้เหรอคะน้องร้องเพลงดิ Happy Birthday อะไรนะคะ Happy Birthday อะไรคะ Bye Happy Birthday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  to โอ้โห ดูดิปากเลอะไหมคะดูดิคะ โอ้โห ปากเลอะปากคะ ปากเลอะไหมคะ Why ได้ชุดเปื้อนนะคะชุดมิกกี้เมาส์ วันนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดน้องแล้วนะคะน้องเลยต้องมากินเค้กวันเกิดก่อนนะคะ ใช่ไหมคะพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดเด็กหญิงกมลอะไรคะ กมลอะไรคะ น้องชื่อเด็กหญิงกมลอะไรคะบอกหนึ่งก่อน กมลตดเหม็น ใช่ไหมคะ ชื่อกมลอะไร เด็กหญิงกมลพิษตดเหม็น กมลพิษอึดแตก ถึงยังคะ ถึงไหนแล้วบ้านใครคะ
มาแม่
แม่อะไรคะ แม่อะไร แม่หนึ่ง บ้านลุงหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันอยู่ไหน
บ้านหนึ่งหนึ่งอยู่ไหนนะ โอ้โห น้องกินไออะไรคะ ไอศครีมเหรอคะ ไออะไรคะ
น้องอาจิน
ไอติมค่ะ อร่อยจังเลยอร่อยไหมคะ อย่าบอกพี่แว่นนะนี่ทำ อย่าบอกพี่แว่นแล้วดิทำไงคะ โอ้โห อร่อยจัง